สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอแนะนำ ห้า อนิเมะที่คุณก่อนจะดูนะครับ จะต้องมองซ้าย มองขวา กันก่อนจะดูนะครับ แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาข้างในคลิป ผมขอสักนิดนะครับ ถ้าคุณชอบใจคลิปนี้ที่ผมทำโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปครับผม เรื่องแรก MasouGakuenHxH โดย MasouGakuenHxH เดิมเป็นผลงาน light novel แนวฮาเร็มสิบแปดบวก จากผลงานการแต่งของอาจารย์คุจิมาซามุเนะ โดยมีอาจารย์ฮิซาชิและคุโรจินวาดภาพประกอบให้ โดยได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ อีกทั้งยังนำไปเขียนเป็นมังงะที่วาดโดยอาจารย์ริคุอายาคาวะ ซึ่งได้ลงในนิตยสารคอมเอทในเครือของสำนักพิมพ์คาโดคาวะโชเต็นในญี่ปุ่น และในไทยก็ได้ลิขสิทธิ์สำนักพิมพ์โดยรักพิมพ์ โดยใช้ชื่อภาษาไทยว่าเกราะผสานใจ Hybrid X Heart โดยเรื่องนี้นั้นได้ถูกนำมาสร้างเป็นทีวีซีรีส์อนิเมะโดยสตูดิโอ Production ไอ เอ็ม เอส ได้ผู้กำกับโดยคุณฮิโรยุกิฟุรุคาวะ และฉายทางช่อง เอ ที เอ็กซ์ โตเกียว เอ็ม เอ็กซ์ Sun เค บี เอส ที วี เอส ซี ที วี ที วี เค และ บี เอส สิบเอ็ด ในญี่ปุ่น โดยจะกล่าวถึง สิบห้า ปีก่อนหน้านี้ ที่เป็นครั้งแรกที่ได้เกิดการปะทะกันระหว่างโลก และผู้รุกรานจากมนุษย์ต่างดาว โดยผ่านสิ่งที่เรียกกันว่าเอนทราน ซึ่งมันเป็นประตูมิติที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับมิติอื่น ซึ่งมันปรากฏขึ้นทั่วทุกมุมโลก กองกำลังป้องกันตัวเองของแต่ละประเทศค่อยๆถูกทำลายลง โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่นั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่แล้วจู่ๆเอนทรานก็ได้หายตัวไป หลังจากที่มันปรากฏออกมาได้สองอาทิตย์ ดูเหมือนว่าอันตรายจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ทว่า หก เดือนต่อมา พวกมันก็กลับมาอีกครั้งที่โลก ทำให้เกิดการปะทะครั้งที่สองขึ้น รัฐบาลโลกได้อพยพประชาชนไปยังเมกาโฟลตและมีเพียงผู้คนส่วนน้อยเท่านั้นที่หนีรอดออกมาได้ และต่อมามนุษยชาติได้คิดค้นและพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Hard Hybrid Gear หรือ เอช เอช จี มันคือชุดอาวุธที่สามารถใช้ต่อกรกับศัตรูได้ โดยการให้คนสวมใส่มันแล้วออกไปต่อสู้ โดยในเรื่องจะกล่าวถึงนักเรียนปีสอง คิซุนะฮิดะ ที่มีความสามารถแต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในการขับ Hard Hybrid Gear จนวันหนึ่ง พี่สาวของเขาได้แนะนำให้ไปเข้าโรงเรียนยุทธศาสตร์การป้องกันอาทาราเซีย ที่นักเรียนส่วนใหญ่ที่นั่นมีความสามารถในการขับ เอช เอช จี เพื่อต่อสู้กับผู้รุกรานจากต่างโลก และถึงแม้ความสามารถของคิซุนะจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก แต่เขาสามารถกระตุ้นความรู้สึกของสาวๆ ด้วยการลวนลามตามร่างกายของสาวๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของพวกเธอได้ เรื่องที่สอง Kiss X Sis Kiss X Sis เริ่มลงในนิตยสาร Weekly Young Magazine เมื่อปี สองพันสี่ ก่อนจะย้ายมาลงในนิตยสาร Monthly Young Magazine ปัจจุบันมีฉบับรวมได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ เล่ม ในฝั่งอนิเมะได้เคยถูกดัดแปลงเป็น โอ เอ วี ในปี สองพันแปด และได้เป็นอนิเมะทีวีซีรีส์ในปี สองพันสิบ มาแล้ว Kiss X Sis เป็นการ์ตูนแนว comedy ผลงานของโบไดทามะ โดยที่เนื้อหาของ KissXSis คือเรื่องราวระหว่างพี่น้อง แต่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกันนะครับ เมื่อพ่อของซูมิโนะเคตะได้แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ที่มีลูกสาวฝาแฝดที่ชื่อว่าอาโกะและริโกะ ซึ่งแม่ใหม่คนนี้ก็เป็นคนดีครอบครัวอบอุ่น หากแต่ลูกสาวทั้งสองดันมาหลงรักเคตะชนิดที่เรียกกันว่าเกินกว่าพี่น้อง ทั้งสามแลกจูบกันทุกวัน นอนด้วยกัน และสนิทสนมกันทุกวัน จนเกือบจะเป็นสามพีอยู่แล้ว แถมพ่อแม่ของเคตะยังเชียร์อีกต่างหากแน่ เรื่องที่สาม OkusamagaSeitokaichou OkusamagaSeitokaichou หรือชื่อในภาษาไทย ภรรยาของผมเป็นประธานนักเรียนของอาจารย์นาคาตะยูมิ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่เพิ่งเข้าฉายได้ไม่นานมานี้ครับ โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าอิซุมิฮายาโตะหนุ่มม สี่หัวดีที่เป็นที่นับหน้าถือตากันกำลังหัวเสียเมื่อเขานั้นถูกแย่งตำแหน่งประธานนักเรียน ไปโดยวาคานะอุย สาวสวยผู้เพียบพร้อมทั้งรูปร่าง ปัญญา และความเป็นผู้นำแก่กล้า แต่ซ้ำร้ายนโยบายของเธอนั้นคือเสรีทางความรัก ด้วยนโยบายของเธอนี้ทำให้ฮายาโตะปวดประสาท จนต้องมาสมัครเป็นรองประธานเพื่อไม่ให้อุยออกนอกลู่นอกทาง ทว่าความเวียนเสียนก็ยังไม่สิ้นซากเมื่ออุยคนนั้นกลับมาปรากฏตัวในบ้านของฐานะเจ้าสาวของฮายาโตะซะอย่างนั้นแน่ เรื่องที่สี่ HighSchoolDxD HighSchoolDxD ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆอย่างล้นหลาม โดยตัวอนิเมะนั้นสร้างมาจากผลงานต้นฉบับไลท์โนเวลของอาจารย์อิชิเออิ อิชิบูมิ ที่เขียนลงในนิตยสารดราก้อนแมกกาซีนในสังกัดของฟูจิมิแฟนตาเซียบุนโกะค่ายฟูจิมิโชโบ โดยมีคุณมิยามะซีโร่ออกแบบและสร้างสรรค์ภาพประกอบ โดยได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันแปด อีกทั้งยังมีผลงานในรูปแบบของฉบับมังงะที่วาดโดยนักเขียนสองคน คืออาจารย์ฮิโรจิ มิชิมะ ที่ได้ตีพิมพ์ลงในนิตยสารมันลี่ดราก้อนเอจครั้งแรกเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันสิบ และอาจารย์ ฮิโรชิอิที่ได้ตีพิมพ์ลงในนิตยสารมันลี่ดราก้อนเอจเช่นกัน โดยลงครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันสิบสอง ในเครือฟูจิมิโชโบ ซึ่งฉบับมังงะทั้งสองเล่มนั้นได้รับการดูแลและเขียนบทโดยอาจารย์อิชิเออิ อิชิบุมิ เจ้าของต้นฉบับไลท์โนเวลด้วยตัวเอง โดยเรื่องราวจะกล่าวถึงเฮียโรอิเซนักเรียนม ห้า ธรรมดาที่ต้องมาโชคร้ายถูกเทพธิดาตกสวรรค์ฆ่าตาย แต่แล้วเขากลับถูกลิอัสเกโบรีปีศาจชั้นสูงชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในฐานะปีศาจทำให้เขาต้องเข้ามาพัวพันกับการต่อสู้ของปีศาจเทพและเทวดาตกสวรรค์ พร้อมกับความลับที่น่าตกใจอีกมากมายทั้งตัวเขาเองและของเพื่อนๆ เรื่องที่ห้า ToLoveRu จากเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้โชคดีท่ามกลางเด็กสาวสุดเซ็กซี่ที่มาพร้อมพลังพิเศษและความสามารถจากต่างดาว ในมังงะญี่ปุ่นชื่อดังขวัญใจหนุ่มๆอย่าง ToLoveRu สู่แอนิเมชันซีรีส์หลากหลายชุด ที่ได้เสียงการตอบรับที่ดีตั้งแต่ปี สองพันแปด โดยเป็นผลงานการเขียนต้นฉบับโดยฮาซามิซาคิ และผู้วาดโดยยาบุกิเคนทาโร่ โดยจะเป็นเรื่องราวแนวฮาเร็มเมื่อจักรวาลอันกว้างใหญ่นำพาให้ลาล่าซาตาลินเดวิลุก เจ้าหญิงแห่งดาวเดวิลุกอันไกลโพ้น ได้มาพบกับยูกิริโตะ เด็กหนุ่มม.ปลายแสนธรรมดาจอมซุ่มซ่าม ซึ่งมีไซเรนจิฮารุนะ เป็นเพื่อนสาวที่เขาแอบชอบอยู่ก่อนแล้ว แต่ไงระหว่างที่เขากำลังจะสารภาพรักกับเธอ ความเข้าใจผิดไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อแม่สาวลาล่าดันโผล่มาซะงั้น แถมยังเหมาให้หนุ่มซุ่มซ่ามริโตะเป็นคู่หมั้นของเธอซะได้ ความอลวนวุ่นวายของโลกมนุษย์ และเหล่าสาวๆต่างดาว ที่ขนกระบวนการมายังโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้น และนี่ก็คือ ห้า อนิเมะที่คุณต้องแอบดู ถ้าใครมีเรื่องไหนแนะนำอีก มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ